สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ นี่ก็อยู่กับเจ้าวีโก้นะครับ วีโก้แชมป์นะครับตอนเดียวเพลาลอยนะครับ รถรั้วรถรั้ว คันนี้ก็มาด้วยการเกียร์ถอยดังนะครับ ที่แรกคิดว่าเป็นที่เฟืองท้ายนะครับ พอยกรถขึ้นหมุนดูแล้วไม่ใช่นะครับ สุดท้ายก็ได้ยกเกียร์ลงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพาเกียร์อยู่นะครับ เดี๋ยวถอดออกมาดูนะครับ ว่าเกียร์ถอยจะเป็นยังไงนะครับทางแสน แม่แม่ อย่างไรครับ เดี๋ยวหารางวางก่อนนะครับ เดี๋ยวดิล่ะ <laughs> นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดึงออกนะครับ เพราะว่าครับช่างแสนเดี๋ยวมันจะคุหมดนะครับ ประกอบไม่ถูกนะครับ
ได้จ้ะ
นี่นะเอาลงตรงดิล่ะดึงลงตรง
ต้องมาเลย ออกมาแม่
ไม่อยากออกดึง อ่าหลุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดไส้เกียร์นะครับ ไส้เกียร์มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันขาอีหยังอีก มันไปเมดเลยได้ล่ะ โยกโยกโยก
ให้ได้แตก
นี่ดี นี่นะครับเฟืองเกียร์ถอยนะครับเจอแล้วนะครับเดี๋ยว มันมองไม่ชัดนะครับต้องออก มาดูข้างนอกนะครับได้นะ
มันติดนี่
มันก็รวมหมดเลยได้ล่ะแสน เอา รวมด้วยช่วยกันนะครับ ปกติมันก็ไม่ได้ดึงยากนะครับมันดึงออกได้เลยนะครับ
เอาออกแล้ว ออกไปทำไม
พลิกไปนู่นแล้วนะ อ่า
อ๋อ
อ่า ออกมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดไส้เกียร์นะครับไส้เกียร์วีโก้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเกียร์แต่ละส่วนมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเรียกว่าท้ายเกียร์นะครับ จุดนี้ก็จะเรียกว่าปลายเกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่มันก็จะมีสามสี่นะครับเนี่ยเกียร์ สามเกียร์สี่นะครับ นี่จะเป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์สองนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สามเกียร์สี่นะครับมันจะไล่จากข้างหลังมานะครับ เกียร์ห้าก็จะอยู่ข้างหลังนี่นะครับห้าถอยอยู่ข้างหลังนะครับ ปลอกเกียร์ตัวเดียวกันนะครับแต่เฟืองเกียร์ถอยมันจะมาซ่อนอยู่ข้างในนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ทำไมมันถึงดังนะครับ ดังแล้วก็กระพือแรงเลยนะครับเกียร์ชุดนี้นะครับ ให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับ แตกนะครับ แตกเป็นหนึ่งฟันนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ สรุปแตกเป็นหนึ่งฟันนะครับนี่นะครับ สาเหตุของการถอยแล้วมันกระพือนะครับ กระพือกระกักกระกักกระกักเลยนะครับ เกียร์ถอยมันจะมาวิ่งกับราวเกียร์ล่างนะครับ เนี่ย นี่ครับ งานเข้าเลยนะครับราวเกียร์ล่างก็แตกนะครับ แบบนี้จบไม่สวยแน่นะครับ คันนี้ได้เปลี่ยนราวเกียร์ล่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวดูชุดเฟืองเกียร์กันอื่นด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ มันสวยหรือไม่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมมันถึงแตกได้ขนาดนี้ เฟืองเกียร์อื่นก็โอเคอยู่นะครับ ปืนเกียร์ก็ไม่มีชุดไหนแตกนะครับ แน่น แน่นทุกตัวนะครับ ปลอกเลื่อนก็แน่นๆนะครับ ในชุดเกียร์ห้าก็แน่นๆนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนที่มีปัญหาก็จะมีแค่ชุดเกียร์ถอยนะครับเนี่ย จะมีก้ามปูนะครับเนี่ย ก้ามปูมันจะส่งมาจากข้างหลังนะครับเพื่อมาผลักนะครับ ผลักเกียร์ถอยให้มันเข้านะครับ มันก็จะเข้ามาขบกับชุด กราวเกียร์ล่างนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ แตกนะครับ ส่วนเฟืองเกียร์ถอยก็ แตกนะครับโอเคนะครับ รู้เรื่องเลยนะครับคลิปนี้ ก็เอามาแชร์กันนะครับสำหรับรถใครที่มีอาการอยู่นะครับ ก็ลองไปรื้อซ่อมดูนะครับ คันนี้ผม จะทำการชำแหละออกนะครับแล้วก็หาซื้ออะไรมาใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มารับชมกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ